สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 ครอบครัวจิรยาภากรจัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และพิธีล้างเท้าพระเพื่อแสดงความกตัญญูต่อครูอาจารย์ ที่บริษัทโคมอสคอร์ปอเรชั่นจำกัดเลขที่ 916 หมู่ 6 ซอยเทศบาลบางปู 19 ตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ครอบครัวจิรยาภากรนำโดยเฮียเอียวสุดใจจิรยาภากร ประธานกรรมการบริษัทโคมอสคอร์ปอเรชั่นจำกัด และประธานที่ปรึกษากตตรจังหวัดสมุทรปราการ จัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่หลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม เจ้าอาวาสวัดป่าห้วยกุ่ม พระเกจิชื่อดังสายปฏิบัติธรรมแห่งภาคอีสาน พระที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตานำคณะพระภิกษุสงฆ์จากวัดป่าห้วยกุ่มจำนวน 10 รูป เดินบิณฑบาตเพื่อรับข้าวสารอาหารแห้งจากครอบครัวจิรยาภากร คณะศิษยานุศิษย์และญาติธรรมที่ศรัทธาหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม ต่างเดินทางมาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากสำหรับการทำบุญตักบาตรยังช่วยปลูกฝังให้สังคมไทยซึ่งเป็นสังคมชาวพุทธมีเอกลักษณ์เป็นสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน หลังจากเสร็จสิ้นพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแล้ว ทางครอบครัวจิรยาภากรได้ร่วมกันล้างเท้าหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม และคณะพระภิกษุสงฆ์เพื่อแสดงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ ซึ่งเป็นประเพณีที่ทางครอบครัวจิรยาภากรได้ปฏิบัติต่อกันมาเป็นประจำทุกปี จากนั้นเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์และฉันภัตตาหารเพล
เลยนะครับปลื้มมากเลย นะครับก็
นะครับ ครับให้ทุกท่านได้ประสบแต่ความโชคดีความสำเร็จนะครับ ปราศจากจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ
ตาลายเลย
โอ้เยอะนานจริงๆ
นี่ลายตานะตาลาย
ก็สามารถทำสมาธิและภาวนาได้ ไม่ว่าจะเป็นอริยบทในการเดิน ไม่ว่าจะเป็นอริยบทในการนั่ง บ้านไปล้างเท้าให้ บุพการี
ครับเรียนเชิญทุกท่านได้พากันสาธุการให้กับ เจ้าภาพที่ทำการล้างเท้าครูบาอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันดี วัน สำคัญ สำหรับผม ใน ฐานะที่ผมเป็นประธานกตล.จังหวัดสมุทรปราการ วันนี้ครบรอบวันเกิดเลยได้เชิญหลวงพ่อสายทอง จาก ชัยภูมิ มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ เพื่อมา ทำบุญเก็บบุญ สร้างบารมีให้กับลูกหลาน ที่มาร่วมบุญในวันนี้ และผมก็ใคร่จะขอเชิญชวน ท่านที่มีจิตศรัทธาช่วยกันสร้างโรงพยาบาลให้กับ สังคมเพื่อให้สังคมมีที่รองรับ เวลาเดือดร้อน ส่วนของ โรงพยาบาลที่ท่านทำนี้ทำเพื่อ ประชาชน และส่วนรวม วันนี้เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ ผมและครอบครัว ได้ ร่วมกันทำบุญ กับประชาชนชาวสมุทรปราการ เป็นเงิน1.5 ล้านเศษที่จะนำไปสร้างโรงพยาบาลในครั้งนี้ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญขออาราธนาให้คุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านณที่นี้จงมีความสุขความเจริญด้วยเถิด
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย